ทางการมาเลเซียเริ่มบังคับใช้มาตรการจำกัดการเดินทางในกรุงกัวลาลัมเปอร์และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อจะสกัดการระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากพบตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ ทหารและตำรวจมาเลเซียตั้งจุดตรวจในหลายพื้นที่นะครับหลังจากมาตรการจำกัดการเดินทางเริ่มกลับมามีผลบังคับใช้อีกครั้งในวันนี้โดยจะมีผลบังคับในกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองปุตราจายาและรัฐเซอลังงอ นอกจากนี้ทางการยังสั่งปิดโรงเรียนทุกแห่งในพื้นที่รวมทั้งงดกิจกรรมทางศาสนากีฬากิจกรรมทางสังคมเป็นเวลาสองสัปดาห์ไปจนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมหลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่การเลือกตั้งในรัฐซาบาเมื่อเดือนที่แล้ว ความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นเพียง สี่ เดือนหลังจากมาเลเซียประกาศยกเลิกมาตรการปิดเมืองทั่วประเทศเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะที่ล่าสุดมาเลเซียมีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนเสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับ